สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็ในเกม Pet Simulator นะครับ ตอนนี้คือเกมนี้ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะ แล้วก็คือเราได้มีคนส่งฮิวให้มานะครับ ก็คือเป็นคนนี้เลยครับ พี่ทูทูไททูคนเดิมเลยครับ ก็ส่งเป็น Huge Jolly Penguin มานะครับ ก็กดรับไปเลยนะครับ กดรับไปเลยนะ แล้วกด10 Egg อีกครับ เป็นเจลลี่นะ แล้วก็พี่อะไรเนี่ย <laughs> WKC ครับธนานันท์นะครับ พี่ธนานันท์นะ ส่งเป็นButterfly Dark Matter มานะครับ Royalty ด้วย โอ้ก็หุยพลังเยอะนะเนี่ย คือผมยังไม่เคยมีนะครับ เลยไม่รู้พลังนะว่ามันเท่าไหร่ตอนนี้ โอ้โห177 คิว เยอะมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็รับไปเลยนะ นี่ครับ รับไป ขอบคุณด้วยนะครับ รับเสร็จ ขอไปดูหน่อยพลัง อันนี้คือแทบจะแบบ คืออันนี้เป็นเลยพลังสูงสุดที่ผมมีเลยด้วยซ้ำนะครับ พี่เขาให้มานะครับ อันนี้คือจะเป็นสัตว์ที่พลังสูงสุดของผมแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ มาครับ ขอลองโชว์ Jolly Penguin หน่อย นี่ล็อกเอาไว้ก่อนนะ ล็อกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมลบ นี่ไง Jolly Penguin บอกเลย ก็จะเป็นฮิวที่มาจากอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ หรือว่าสวยมากครับตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใส่แว่นนะครับ อันนั้นผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็จะไปดูหน่อยว่าไททานิกตอนนี้มันมีกี่ตัวแล้ว ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ และไททานิกเนี่ยก็เหลือเวลาอีกประมาณ 4 วันเองนะ จากที่ผมอัดนะครับ ว่ามันมีอะไรกี่ตัวแล้วไททานิกนะครับ ตอนนี้ไททานิก Cat เราก็จะมีอยู่ที่ 106 ตัวเองเหรอ โอ้นี่คือจะ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ เพิ่งมี 100 กว่าตัวเองนะ แต่ตัวอื่นก็ โอ้โห ตัวอื่นคือไปหลัก 500 600 เลยครับ ตัวอื่นนะ ที่สามารถเปิดได้จาก Exclusive Pack นะครับ แล้วก็ Huge Sun Angelus นะครับ ก็มีอยู่ที่ 6,000 กว่าตัวเลยนะ Huge Arcade Cat นะครับ มีที่ 6,000 กว่าตัวเหมือนกันนะ Arcade Cat ก็คือเราสามารถได้จากการคีบนะครับ คีบ แล้วก็ Huge ตัวนี้ครับ เป็นมีแค่ 800 กว่าตัวเองนะ เป็น Huge ทรายนะครับ ที่ได้จากการเปิดไข่ทำ quest นะ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำ quest อะไรสักอย่างเลยนะ นี่มันก็จะเป็นไข่อันสุดท้ายเลยนะครับ ด้านล่างสุดนะ มีโอกาสเปิดได้ 5% นะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะ ส่วน Huge Tiki Dominus นะครับ มีอยู่ที่ 2,000 กว่าตัวนะ 2,000 กว่าตัว แล้วก็ Huge ไอ Huge ที่มันเป็นปลาปลากระเป้านะครับ มีแค่ 2,000 ตัวเหมือนกันนะ Huge ใหม่ๆนี่คือมีน้อยนะครับ มีน้อยนะ นี่ อันนี้ Huge นกแก้วนะครับ มีอยู่ที่ 4,000 Huge ฉลามนะครับ ก็มีที่ เฮ้ย ยังไม่ถึง 4,000 เลยเนี่ย โอ้ ไม่น่าเชื่อ ส่วนราคาของ Huge ต่างๆนะครับ ก็ยังไม่ลงนะ เผลอๆขึ้นไปด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้คือ มันแพงกว่าเดิมอีกอะ <laughs> ทุกคนดูดิ ดูราคาดิ แพงกว่าเดิมอีกนะครับ 85B 60B โอ้โห แพงมากเลยนะเนี่ย ดิทุกคน โคตรแพง อุ้ย อุ้ย ราคาไปแบบสูงมากเลยนะครับ เราก็จะเก็บเพชรไว้ก่อนนะ เก็บเพชรไว้ โอ้โห ไอ้ที่เขาส่งมาเนี่ย Exclusive Egg Exclusive Egg 13 นะครับ ที่เขาส่งมานะ ทุนไทยส่งมานะครับ ราคาแพงอยู่นะครับ ราคา โอ้ 37B นะ ราคาประมูลนะครับ แล้วก็ Tiki Egg พวกนี้ราคาก็ไม่เท่าไหร่ ส่วน Pirate Egg ก็หลัก10กว่า B นะครับ Pirate Egg นะ ก็เอาไปขายได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเคลียร์สต็อกเราซะหน่อยนะครับ โดยการเอาสัตว์ส่งไปประมูลนะ แล้วก็จะเอาพวกโฮโลแกรมนะครับ ไปประมูลนะ โฮโลแกรม ส่วนสัตว์ที่ผมชอบก็อาจจะเก็บไว้นะ สัตว์ที่มันสีสวยๆนะครับ มาเราก็จะเอาไปประมูลให้หมดเลย แต่ขอไปเซิร์ฟ normal นะครับ เซิร์ฟปกตินะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เขาไม่ค่อยเอากันครับ เขาเอาแต่ฮิวนะ เซิร์ฟโปรนะครับ มาแล้ว อันนี้ มีฮิวขายอยู่แค่ไม่กี่ล้านเองทุกคนดูดิ เซิร์ฟนี้ดูเหงาๆนะ เซิร์ฟเนี้ยดูเหงาๆนะ ดูดิ <laughs> ทำไมมันดูเหงาๆ เดี๋ยวราคามันประมาณเท่าไหร่ผมขอดูหน่อยนะครับ ตัวนี้ 12B ประมูลตัวเล็กๆไปก่อน มา งั้นขอลองดูสัก เอาตัวไหนดี เอาตัวเล็กก่อนแล้วกัน Hologram Shark จัดไป 1 gem มา 1 gem ประมูลต่ำๆ หรือว่า 100M ดิ มา 100M เลยก็ได้อย่างเงี้ยครับ เผื่อแบบมีคนตั้งราคาจะได้ไม่ขาดทุน 10M อะไร 100M 100M จะได้ไม่ขาดทุนนะ มา จัดมา มาเลยครับ สำหรับ Hologram Shark ของเรา ก็ส่งไปประมูล ไม่รู้จะมีคนเอาหรือเปล่า นะ มีไข่ดิ 1B หรอ 1B 1B จัดมา จัดมา 1B นะ <laughs> จัดมา เอามาเปิดด้วย 1.1B มา อยู่ 1B มา เอาราคานี้ ผมเอาราคานี้ อ่ะ จบ 1B นะ พี่อย่าเลื่อนนะ อย่าเลื่อนนะ อย่าเลื่อนนะ 1.1B นะพี่ นะ ตอนนี้ เฮ้ย พี่ 1.2 1.2 1.2 <laughs> 1.25 มา 1.25 พี่ ตั้งราคาอย่างเงี้ย 1.25 เออ อะไรมาพี่สู้เปล่า สงสัยน่าจะสู้นะอยู่ทรง ถ้าสู้ต่อไปผมไม่เอาแล้วนะ นะ เอาแค่นี้พอ นะครับ ตรงนี้ พี่จะต่อไหม พี่ต่อไหม เหลืออีก4 บีนะพี่ พี่แมวของเรา นี่มันเป็นแมว โอ้โห เดี๋ยว อาเขตด็อก ขายเป็นทีเลยเหรอ เฮ้ย เสียเหรอ ผมเสีย เออ เอาไป เอาไปครับ 1.3B ผมไม่เอาแล้ว เออ ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอาแล้ว เออ มีตัวไหนน่าซื้อ ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ฮิว อะไร สแคโรแคท อะไรเนี่ย โอ้ย ราคา <laughs> โอ้โห มีฮิวน้อยมากนะครับ เติมนี้ นะ คือ มาดูหน่อย ดูหน่อย มา 100B 100B อะไร 100M พูดผิด พี่เอาไหม มีใครเอาไหม มีด้วย 1B เออ 1B 1B เหรอ 1B ถือว่าคุ้มแล้วอันเนี้ย 1B ถือว่าคุ้มแล้ว ฮะ 1.5 แต่ราคาประมูลมัน 1.5 นะ เฮ้ย 1.1 มาครับ จังหวะนี้ 1.1 มา 1.1 1.1 อ่ะ 1.1 อันนี้ เฮ้ย 1.6 โอ้โห อันนี้น่าจะราคาปิดได้เลยนะครับ ดูจากทรง 1.6 คืออันนี้แบบราคาปิดเลยอะ ผมว่านะ เออ นะ ราคาปิดเลย มีพี่จะเอาต่อไหม 1.6 แบบราคาแบบโคตรสูงตอนนี้นะครับ โคตรสูงบอกเลย สูงจัด อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย 81 คิวเหรอ เฮ้ย เยอะนะ 81 คิว แค่ตัวปกติเรา เราไม่มีให้ดู <laughs> เออ เราไม่มีให้ดูอ่ะ 81 คิว ตัว Sun Angel ก็เป็นตัว อุ้ย 69 จัดมาเลย 1B อันนี้ไข่นี้ประมูลมา 1B มา ตัวนี้ขอซื้อมาตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้อ่ะ ซื้อมาตัวหนึ่ง ปึ๊บ ตัวเดียวพอนะครับ ตัวเดียวพอ แล้วก็เอาไปทำ Dark Matter นะ ทำ Dark Matter ปึ๊บ นี่ เอาไป 5 วันมา จัดไป เฮ้ย 1B พี่ 1B เลยนะ 1B พี่ไม่เอาหรอ 1B อ่ะ พี่แคทเราหายไปไหนแล้ว พี่ไม่เอา 1B ส่วน โอ้โห ตัว อีเวนต์ ตัว Exclusive อะไรต่างๆ โคตรแพง ตอนเนี้ยโคตรแพงครับ คือเมื่อก่อน ขายแบบ 1B ยังแบบ ขายยากนะครับ ไอตัว Exclusive นะ แต่ตอนนี้คือขาย 2B ประมาณ1.5B อะขายได้แล้วนะครับ เออนะแน่นอนเลย3วิ2วิ1วิเหมือนผมจะได้ไข่ เออได้ไข่ มาเราได้ไข่แล้วครับ ได้ไข่มาเอามาทำอะไรเอามาเปิดดีเนี่ยเออไข่มา ก็ต้องเปิดอยู่แล้วปึ๊บนี่มาเปิดสักที มาขอคลิกคลิกพี่คลิกคลิกโอ้โหได้แบบ ตัวอีเวนต์นะเออ <laughs> ตัวอีเวนต์ 1.1B เหรอ มา 1.1B มานะ 1.1B มา พี่มา 1.1B จัดมานะอีกสักฟองหนึ่งแล้วก็เอา มีตัวอะไรอีกอะ ตัวอะไรน่าขาย น่าประมูล แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมกลัวเซิร์ฟนี้มันเงียบนะเพราะว่า แค่ไข่ใบนี้ยังไม่มีใครประมูลเลยนะครับเอาจริงนะทุกคนดูดิเนี่ยเงียบมากครับการประมูลเรา แล้วก็ไอ้ตัวนี้ เนี่ยฮิวมันแพงนะ <laughs> เออฮิวแบบแพงจนผมซื้อไม่ไหวนะครับเอาจริงนะนี่ มา ต่อ นะครับลองดูเปิดอีกสักใบหนึ่งนะถ้าเราแบบได้ลูกเรืออีกนี่คือ เสียใจ <laughs> เออเสียใจนะเสียใจ เอาแบบลูกเรือแบบไม่ขอแบบไม่ปกติอะลูกเรือ มาไม่ใช่ลูกเรือบ้านนะขอแบบลูกเรือแบบ ชายนี่เรนโบว์อะไรพวกเนี้ยเออมาจัดมา ไข่ใบหนึ่ง มาเปิดแล้วครับเปิดไปแล้วปึ๊บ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 คลิกหน่อยคลิกหน่อย อึ๊บลูกเรือแล้วเฮ้ย ราคา 70M พี่ 70M เองเหรอ นี่จัดมาเลย 100M ตั้งราคาแบบโคตรน่าเกลียด <laughs> โอ้ดู 100M มาสู้มา 100M มาที่ไข่นี้ 100M บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับเอาไปขายต่อได้แบบเนี่ยโอ้ย เหมือนเขาสู้แฮะ สู้แฮะ พอ <laughs> เออพอก่อนนะครับพอก่อนไอ้วันนี้ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะบ๊ายบายนะครับ